สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 ตั้งอยู่เลขที่ 42 ถนนปิยมหาราชาลัย ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม มีเขตบริการด้านการศึกษาครอบคลุม 2 จังหวัด คือ จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 มีนายปริญญา ธรเสนา เป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประกอบด้วย นายสมชัย อุมวัน นายทวี ทะนอก และนายชวรงค์ วงศรีทา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 22 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2,459 คน บุคลากรทางการศึกษาอื่นจำนวน 34 คน ลูกจ้างประจำ 64 คน พนักงานราชการ 135 คน ลูกจ้างชั่วคราว 143 คน มีโรงเรียนในสังกัดตั้งอยู่ในเขตจังหวัดนครพนม 51 โรงเรียน และจังหวัดมุกดาหาร 30 โรงเรียน รวม 81 โรงเรียน จัดการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 47,783 คน โดยจำแนกตามขนาดของโรงเรียน และการเข้าร่วมโครงการตามนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ โรงเรียนนำร่อง โรงเรียนร้อยละ 50 และโรงเรียนที่ยังไม่เข้าร่วมโครงการได้ดังนี้ จังหวัดนครพนม มีโรงเรียนนำร่องจำนวน 6 โรงเรียน จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 2 โรงเรียน คือ โรงเรียนกุดฉิมวิทยาคม อำเภอธาตุพนม และโรงเรียนโคกสว่างประชาสรรค์ อำเภอปลาปาก โรงเรียนขนาดกลาง 2 โรงเรียน คือ โรงเรียนปาปากวิทยา อำเภอปาปาก และโรงเรียนนาว่าพิทยาคม ธาตุประสิทธิ์ประชานุเคราะห์ อำเภอนาว่า โรงเรียนขนาดใหญ่ คือ โรงเรียนอุเทนพัฒนา อำเภอท่าอุเทน โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ 1 โรงเรียน คือ โรงเรียนนครพนมวิทยาคม อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดมุกดาหาร มีโรงเรียนนำร่อง 2 โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนเหล่าประชาอุทิศ อำเภอคำชะอี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และโรงเรียนมุกดาหารวิทยานุกูล อำเภอเมืองมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ในปีการศึกษา 2559 มีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ 42 โรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนในจังหวัดนครพนม ขนาดเล็ก 19 โรงเรียน ขนาดกลาง 9 โรงเรียน ขนาดใหญ่ 1 โรงเรียน รวม 29 โรงเรียน ยังไม่เข้าร่วมโครงการเพียง 18 โรงเรียน และโรงเรียนในจังหวัดมุกดาหาร ขนาดเล็ก 9 โรงเรียน ขนาดกลาง 3 โรงเรียน ใหญ่พิเศษ 1 โรงเรียน รวม 13 โรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยจัดประชุมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างโรงเรียนนำร่อง และโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการใหม่ ในวันที่ 25 พฤษภาคม 2559 ณ ห้องประชุมโพธิ์ทอง โรงเรียนนครพนมวิทยาคม เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบาย ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ ตามคำสั่งที่ 280/2559 ซึ่งประกอบด้วยระดับบริหาร Smart Advisor ศึกษานิเทศก์ Smart Trainer ผู้บริหารร่วมนิเทศ Smart Partner ครูผู้ร่วมนิเทศระดับโรงเรียน Smart Buddy ได้ดำเนินการออกนิเทศติดตามโรงเรียนตามแผนนิเทศ ตลอดจนได้แนะนำการจัดทำ AAR จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าโรงเรียนมีความมุ่งมั่นดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายให้ประสบผลสำเร็จที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียน